งานที่ผมสั่งไว้เนี่ยอย่าลืมนะครับศุกร์นี้ ผมเอา complete เลยนะครับ อย่าลืม
คุณไม่คิดจะวางโทรศัพท์บ้างเลยหรือไง
เป็นอะไรอ่ะ
แล้วคุณเคยคิดไหม ว่าเราจะมีโอกาสมาเที่ยวกันที่นี่อีกบ้างหรือเปล่า
เอาละ วันนี้พาเธอเที่ยวให้เต็มที่เลยนะฮะ ทำตามที่เธอต้องการ ดวงใจของผม
ในที่สุดสามีฉันก็หยุดทำงาน เราสองคนเดินทางไปเที่ยวด้วยกันอีกครั้ง เหมือนในอดีตที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น และวิเศษสุดๆ การเดินทางมันเหมือนมนต์วิเศษ ทำให้เรามีความสุข ทำให้เรามีประสบการณ์ใหม่ๆ ทำให้เราได้คิดถึง และ ทำให้เราได้มาเจอกัน
โมเมนต์ที่ใช่ สร้างได้ไม่ต้องรอ Amazing Northern Road Trip การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย